ค่ะ
สวัสดีปูเป้สวัสดีคุณผู้ฟังที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันกับ Met one o seven นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของปัญหาที่มันลุกลามแล้ว สมัยก่อนเนี่ยการพนันมันไม่ได้เข้าถึงง่ายแบบยุคนี้นะพี่เกด การพนันในยุคก่อนก็คืออ่ะถ้าเราเห็นทั่วไปต่างจังหวัดก็คือตามงานศพหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่งล้อมวงตีไพ่อะไรกันไป หรือก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆแบบไปละไปทะเลเหงาๆ หรือจะเข้าบ่อน มันจะต้องมีสถานที่ที่อุ๊ย แอบผู้คนไม่ให้ใครรู้ แต่ตอนนี้มันเข้ามาสู่ในรูปแบบมีมือถือคุณก็สามารถปั่นสล็อต คุณสามารถที่จะเล่นบาคาร่าหรืออะไรได้
อ่า
ซึ่งมันอันตรายมากๆเลยทีเดียว แล้วเขาบอกว่าปัจจุบันกลายเป็นว่าเยาวชนนั้นเข้าถึงการพนันได้ง่ายดาย แล้วก็พี่เกดมันยังมีมิจฉาชีพพี่เกดเคยได้รับไหม เอส เอ็ม เอส ที่แบบว่าแตกแน่นอนแล้วก็มีแนบลิงก์อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะชอบมีแนวแนวเนี้ยมา ถ้าคุณเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเออมันคือไอ้พวกเว็บพนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็บล็อกมันไป report ไป แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออ่ะถ้าถ้าคุณเงินหมดคนเดียว แล้วจะไปอะไรก็ไม่ว่า แต่มันไม่ใช่แค่นั้น คือพอเงินหมดแล้วเนี่ย ความอยากที่จะถอนทุนคืน หรือความรู้สึกไม่ได้ต้องเล่นสักหน่อย เอ๊ะทำไมจิตใจเขาบอกว่าผีพนันเข้าสิงมันน่ากลัว มันก็มีเรื่อง
อืม
ที่เล่นกับสารเคมีในสมองพี่เกด คือเขาบอกว่าการพนันเนี่ยมันส่งผลให้มีระดับโดพามีนในสมองเพิ่มขึ้นมาก
ค่ะ
แต่การที่ระดับโดพามีนเนี่ยมันเพิ่มขึ้น โดพามีนมันใช้ในเรื่องของการอยู่รอด เช่น การกินอาหาร การทำงาน ถ้าระดับโดพามีนสูงเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อความคิด ความรู้สึกและพฤติกรรม ฉะนั้นเราก็จะเห็นซ้ำๆว่า อ้าว เออ เราให้เธอยืมแล้วเธอเอาไปผลาญเล่นพนันหมดเลย ไม่พอ ยังแอบขโมยของของคนในบ้านไปขายไปตึ้ง พอหมดแล้วไม่รู้ยังไง เอาไปตัดสินใจลักวิ่งชิงปล้น การพนันเป็นเหตุสังเกตได้
จริงค่ะ อย่างที่เป้เล่ามาเนี่ยพี่เกดเห็นภาพตามเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเราเล่นพนันกันนะคะเป็นกิจกรรมเพื่อความสนุกหาอะไรฆ่าเวลากันไป แต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งนี้มันกลายเป็นพฤติกรรมเสพติดที่ไม่สามารถจะควบคุมได้อีกต่อไป
อืม
เพราะมันเหมือนกับว่าเราเติมเชื้อแบบโดพามีนที่แบบว่ามันจำเป็นต่อการอยู่รอด มันกลายเป็นว่าเราใช้ความอยากสร้างโดพามีนตรงเนี้ยทำให้ตัวเราอ่ะ
ค่ะ
เกิดเอ่ออาการแบบเหมือนเสพติดแล้วก็อย่างที่เป้บอกเลยว่า
อืม
มันจะเป็นอาการของการที่แบบพอเสียไปแล้วแบบรู้สึกแบบไม่ได้มันต้องอยากได้คืนนะคะ
อืม แล้วพอได้
ในเหตุใน
พอได้ก็ดีใจลิงโลดแล้ว อุ๊ย ถ้าได้แล้วครั้งหน้าเราก็ต้องได้อีก ซึ่งมันเป็นกับดัก เพราะมันไม่มีความจริงที่เจ้ามือจะยอมล้มละลายเพื่อแจกเงินให้กับคุณรางวัลแจ็คพอต ไม่มี
ใช่สุดท้ายแล้วการพนันก็กลายเป็นพฤติกรรมเสพติดที่ทำให้คนตกอยู่ในวงจรที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่แบบว่าอย่างสมมุติว่าไฟอะค่ะแค่สะเก็ดเล็กๆอะถ้าเราไม่ควบคุมไม่ป้องกันมันก็สามารถไหม้บ้านได้ทั้งหลังอันเนี้ยก็เหมือนกันแล้วก็จากข่าวที่เป้ส่งมาให้พี่เกดดูเนี่ยโอ้โหคือเขาไม่ได้มองผู้ป่วยคนเปราะบางหรือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเป็นมนุษย์อีกต่อไปเขามองเห็นเป็นมูลค่าและตัวเลข คนเราพอมันเสียแล้วอ่ะมันเกิดความหน้ามืดเอาจริงๆนะจากข่าวหลายๆอันเนี่ยค่ะที่เราดูดูกันไม่ว่าจะเป็นกรณีวัดหรือวงการนักบวชนะคะที่ก็ไปเล่นการพนันหรืออันเนี้ยระบบข้าราชการก็ไปโกงเงินตรงนู้นไปแบบอ๋อใช้ความเจ้าเล่ห์นะคะหาเงินแล้วก็ไปลงที่เว็บพนันเล่นการพนันอันเนี้ยถึงบอกว่ามันเข้าใกล้ตัวเรามากเกินมากมากแบบชนิดที่ว่าควบคุมได้ยากเลยแล้วมันอยู่รอบๆตัวเราแค่
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยเราเห็นหรือบางทีเนี่ย
อืม
เป้มันเป็นคำโฆษณาแบบได้ง่ายมากเลยและแล้วก็ได้อีกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคนที่อยากหาเงินง่ายๆนะคะหาเงินด้วยวิธีง่ายๆก็อาจจะติดกับดักของวงจรนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นข่าวที่เป้ส่งมาให้เนี่ยพี่เกดมองว่าโอ้ในเรื่องของมโนธรรมจริยธรรมเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่มันก็คือบกพร่องลงไปเยอะเพราะว่าความหน้ามืดตามัวถ้าจะมัวแต่โทษฮอร์โมนนะถ้ามัวแต่โทษฮอร์โมนระดับจริยธรรมคุณธรรมมโนธรรมในใจของเราก็ไม่ต้องพัฒนาอีกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพนันที่ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวเล็กๆ
อืม ค่ะ อืม
แต่มันก็อาจจะสร้างความเสียหายพังละพังแบบเขาสร้างให้สังคมพังครอบครัวพังไปจนถึงระบบราชการบางคนเนี่ยอย่างอันเคสเนี้ยหน้าที่การงานก็พังพินาศไปพร้อมๆกับ ความไม่น่ารักของเขาด้วยค่ะ
ใช่
เป้ ส่วนตัวเป้เนี่ยเวลาเจอเว็บพวกเนี้ยเป้ทำยังไงคะ
ทำยังไงได้พี่เกดเรารายงาน Facebook ไปมันก็บอกว่าไม่ผิดกฎ
Oh my god!
ดิฉันทำได้ก็แค่ว่าอ่ะถ้ามันส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส มาดิฉันก็บล็อกบล็อกบล็อกไป และแน่นอนไอ้พวกนี้มันก็จะหาวิถีทางของมัน ข่าวที่พี่เกดบอกว่าได้รับจากปูเป้หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ติดตามก็คือมีการจับเจ้าหน้าที่เทศบาลหญิงสามคนที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
อืม
เอาเอกสารชาวบ้านกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง รายได้น้อย เอาเอกสารบัตรประชาชนของเขา สี่สิบ คน อ้างว่าเดี๋ยวจะไปทำเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือให้ แต่ปรากฏว่าเอาไปปลอมแปลงไปการยื่นอนุมัติสินเชื่อเงินสด
อืม
เสียหายกว่า สองล้าน
อืม
คือเหมือนไปยื่นกู้ แล้วทำให้บุคคลเหล่านั้นน่ะ คนพิการติดเตียงเหล่านั้นน่ะ กลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัว อันนี้แย่มาก แล้วเงินที่ได้มา สอง ล้านก็คือใช้ไปปั่นสล็อตอะไรหมดแล้ว อ่ะ
Oh my god!
อันนี้คือมันเสียหายมาก แล้วเป็นระดับถึงราชการ
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล คิดดูสิคะว่าเออความยับยั้งชั่งใจอะไรต่างๆเนี่ย มัน มันแทรกซึมเข้าไป แล้วเราเคยเห็นคลิปที่คนแอบถ่ายว่าพระ ที่ไม่มีการสำรวมคือนั่งแล้วพอดูอ้าวในมือถือพระก็ปั่นสล็อตอะไรอย่างเงี้ยพี่เก ต
Oh my
คือทำให้หนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นบุคคลที่อ่ะข้าราชการควรจะมีศักดิ์ศรีผู้ที่ห่มผ้าเหลืองควรจะมีศีลมันป่นปี้ไปหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนเขาก็มองเล็งเห็นไปถึงอ่ะที่เข้าเรื่องการเมืองสักหน่อยที่เขาบอกว่าอาจจะสร้างเป็นสถาน
god!
Entertainment Complex หรืออะไรซึ่งก็มีบางส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยแต่เขาบอกว่าอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของคนรวยเข้าไปคาสิโนคนรวยฉะนั้นก็มองว่าอ้าวงั้นอย่างนี้คนที่ไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินในบัญชีพอเขาเข้าไม่ถึง Entertainment Complex เหล่านั้นเขาก็ต้องมาพึ่งไอ้เว็บเถื่อนๆอย่างเงี้ยเหรอแอปเถื่อนๆสล็อตเถื่อนๆเท่ากับมันก็ยังไม่ปลดไปใช่หรือไม่
อืมคือมันมันมองได้หลายมุมแล้วก็อันเนี้ยพี่เกดส่วนตัวพี่เกดเองนะเป้อันนี้ในมุมมองพี่เกดพี่เกดยังไม่เห็นด้วยเพราะในเรื่องของอ่าไม่ใช่ว่าประชากรไทยไม่มีคุณภาพนะคะแต่เรื่องของการปลูกฝังแล้วก็ทำหัวใจให้เข้มแข็งอ่ะคนที่จะเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนคาสิโนเนี่ยเขาไปเพื่อความสนุกอาจจะเสพติดแต่เขามี limit ของตัวเขาแสดงว่าเขามีหัวใจที่แข็งแรงไงแต่ในบ้านเราเมืองเราเนี่ยค่ะมันถูกชักนำถูกจูงถูกชักจูงด้วยคำว่าอยากความโลภนะคะคือแบบสอนให้แบบพวกเราเนี่ยอยากมีอยากเป็นอยากได้ด้วยวิธีที่ง่ายๆเราไม่เคยสอนให้มีให้เป็นให้ได้ด้วยการมีความรับผิดชอบทุ่มเทในหน้าที่การงานแล้วก็บริหารการเงินใช้การเงินนั้นอะอย่างสมเหตุสมผลเรามีความรู้สึกคือกู้ก็กู้ง่ายทำอะไรก็ง่ายไปหมดเลยคืออะไรก็ได้ที่ได้เงินง่ายๆอะหากินแบบเนี้ยค่ะโอ๊ยทำอาชีพนี้ง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวก็ได้เงินแล้วเราสนับสนุนอย่างเงี้ยมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ปลูกฝังสิ่งที่พี่เกดเห็นคู่กันไปอ่ะก็คือนิสัยของตัวเราที่ยังไม่ได้มีความเอ่อเขาเรียกว่าความจริงจังหรือว่ามั่นคงมีความรู้ที่แท้จริงในการที่แบบว่าจะดูมีความรับผิดชอบมีความรอบคอบในการบริหารชีวิตตัวเองเนี่ยยังน้อยยังไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบสูงปรี๊ดที่แบบเหมือนกับว่าพอเสียเงินไปแล้วสมมติเราเราเล่นเนาะเราปั่นสล็อตอย่างเงี้ยเราเสียเงินไปแล้วแล้วเรามีจิตที่แบบเฮ้ยพอละวันนี้ฉันมี limit แค่เนี้ยถ้าสมมติว่าทรงของคนในประเทศไทยเป็นคนที่รู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะแล้วก็รู้รู้ limit ของตัวเองได้ไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ปล่อยไหลตามอำเภอใจน้ำบ่อนี้หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวคลานไปกู้บ่อหน้าถ้าเรายังมีนิสัยอย่างนั้นน่ะยังไงยังไงปัญหามันก็จะอีรุงตุงนางก่อนจะสร้างสถานอ่าเขาเรียกว่าที่มีกิจกรรมบันเทิงเนาะให้คนแบบว่าได้สนุกได้ท้าทายได้อ่าปั่นเงินหรือสร้างอาชีพให้กับคนคนบ้านเรามีคุณสมบัติมากพอที่จะอยู่กับระบบแบบนี้หรือยังอันนี้ก็จะต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ลองดูด้วยนะคะเพราะอย่างสมมติกลับมาในเรื่องของข้าราชการเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่เกดมองเห็นนะคือ เขามีอำนาจอยู่ในมือค่ะนะคะเขามีอำนาจอยู่ในมือแต่เอาอำนาจนั้นนะไปใช้ในแบบที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การโกงเงินของรัฐนะแต่เป็นการทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็ไปเบียดเบียนของผู้ที่ไม่มีแรงแม้แต่จะลุกจากเตียงอันนี้มันคือขาดความเป็นคุณธรรมจริยธรรมขั้นสูงเลยก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนและบ่งบอกแล้วว่า คนในบ้านเราเมืองเราอีกหลายๆคนยังไม่พร้อมที่จะมีความรับผิดชอบและดูแลใครแม้กระทั่งดูแลตัวเองเนี่ยให้ยับยั้งชั่งใจได้ว่าถ้าเสียไปแล้วหยุดฉันหยุดพออยู่แค่นี้จะไม่ใช้ก้านสมองในการคิดวิธีไปหาโกงคนอื่นตอนเนี้ยอะไรก็ได้ที่ได้เข้ามาแบบง่ายๆโดยไม่สนว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงการขาดความเมตตาเนี่ยมันเกิดขึ้นมากในสังคมเรานะคะเราไม่ค่อยเห็นใจใครเราจะเห็นแต่ว่าฉันอยากได้อะไรฉันต้องทำให้ได้ตรงเนี้ยวันหนึ่งข้างหน้าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นเชื้อไฟเล็กๆนะคะแต่วันข้างหน้ามันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องพี่เกดว่าในเรื่องของจริยธรรมมโนธรรมหรือคุณธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไงเนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังหน่วยงานก็จะต้องมีหน่วยคัดกรองนะพี่เกดว่ามันจะต้องมีหน่วยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอากฎหมายเข้ามาจัดการแค่เพียงอย่างเดียวกฎหมายบางทีเนี่ยมันไปจัดการในช่วงปลายของปัญหาแล้วไงแต่ถ้ามันเริ่มต้นจากการที่คุณมีจริยธรรมมโนธรรม
อืม
คัดกรองคนที่มีคุณธรรมมีแบบ เช็คโปรไฟล์อะไรก็ได้ว่าพฤติกรรมการใช้เงินคืออาจจะต้องใส่ใจตรงนี้เป็นพิเศษหน่อยนึงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาบานปลายแบบนี้เพราะว่าตอนนี้อย่าอย่าว่าแต่อะไรเลยมือถือของเราเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาเพราะผู้มีอำนาจที่มีเบอร์เราอยู่ในมือเขาขายเบอร์เราให้กับเหล่ามิจฉาชีพและ
อื ม
call center เนี่ยแหละค่ะมันถูกเอามาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องไง ถ้าผู้ใดมีอำนาจแล้วไม่รู้จักใช้มาให้มันเป็นธรรมผู้นั้นก็จะทุกข์ในบั้นปลายแต่คนเหล่านี้นี่คือคำกล่าวของพระพุทธองค์นะคะแต่คนเหล่านี้ถามว่าสนใจไหมไม่สนใจความสบายที่อยู่ตรงหน้าเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วล่ะที่พวกเราอาจจะต้องแบบว่าใส่ใจกับเรื่องพวกนี้นะคะจริยธรรมมโนธรรมเนี่ยอาจจะต้องมีให้มากขึ้นมันคือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป้เรามองเรื่องนี้ยังไง
พี่เกดพูดเมื่อกี้เหมือนกับคุณวิเชียรที่พิมพ์มาในแชทดูไลฟ์ของเราเลย
อยากจะไปดีดดิน
คุณวิเชียรบอกว่าต้องแก้ที่ต้นเหตุนั่นก็คือให้ทุกคนมีศีล รู้สัจธรรมผลที่เป็นศีลธรรมจะเกิดขึ้นในใจเองถูกต้อง เพราะว่าถ้าเริ่มต้นจากการที่จิตใจของคุณไม่มีความแข็งแกร่ง คืออาจจะแฝงไปด้วยความโลภหรืออะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่ามันจะพาไปสู่ความฉิบหายในชีวิตได้นะคะซึ่งมันไม่เคยมีใครที่ประสบความสำเร็จระดับว่าโอ๊ยฉันเล่นพนันมาเมืองนอกอาจจะมีพวกเซียนโป๊กเกอร์แต่ก็ไม่ได้รวยระดับโอ้โหพันล้านหรืออะไรมันมีได้และมีเสียฉะนั้นเนี่ยอย่าเล่นกับความรู้สึกโดยเฉพาะสมองเนี่ยมันเป็นอวัยวะดึกดำบรรพ์พี่เกดมันไม่ได้ทันสมัยแบบตาม
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ ไอ อะไรสมองเรามันมาจากยุคมนุษย์ถ้ำเพราะฉะนั้นความตื่นเต้นอารมณ์ดีใจต่างๆลิงโลดมันไปกระตุ้นและถ้าเกิดว่า เราไม่ได้สิ่งเหล่านั้นมา เราก็ไม่แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมข่าวมันออกมาอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเด็กที่ดีๆก็เสียคนไปขโมยเงินยาย
อ่า
อ่า ลักวิ่งชิงปล้นหรือแม้แต่ทำการฆาตกรรมเพื่อไปเอาทรัพย์สินของคนอื่นมา เพื่อที่จะเอาไปเล่นพนันน่ะ เราก็เห็นกันบ่อยมาก มอเตอร์ไซค์วิ่งราวสาวพม่าเห็นไหมฮะ แล้วสาวพม่าก็ไม่ยอมปล่อยกระเป๋าก็ลากไปกับถนนจับได้
<laughs>
นั่นก็เล่นพนันเหมือนกัน เนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่อ่ะถ้าเกิดเราใจแข็งพอ ส่ง เอส เอ็ม เอสมา
อืม
ลบไปบล็อกไปไม่ต้องแบบ เอ๊ะ ไหนลองซิ เผื่อจะเป็นวันดีๆไหนชีวิตของเราอาจจะเฮง
อ่า
ไม่มีทางบอกเลย ก็เป็นหลักของมันอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆอ่ะมันเคยมีหนังของฝั่งจีนเขาก็สร้างมาให้เราได้ดูกันในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วนะคะ อันนั้นมันเป็นเรื่องแก๊งค้ามนุษย์ แต่แน่นอนว่ามันมีเรื่องของทุนเทาที่ทำเรื่องพนันออนไลน์ ไม่มีทางที่คุณจะเล่นได้
อืมอืม
เพราะมันจะเกณฑ์เอาพนักงานน่ะมาร่วมกันปั่น ทำให้ยังไงซะสถิติความน่าจะเป็นคุณไม่มีทางที่จะเปิดไพ่หรือว่าจะทำอะไรให้มันได้ ไม่มีทางที่เจ้ามือเขาจะยอมเสียก้อนใหญ่ไป อืม
ทุกคนก็คือเอาจริงๆนะเราไปเล่นเราก็หวังมีเงินมากขึ้น
อ่า
คนที่เปิดเว็บพนันนะคะเขาทำออกมาก็ไม่ต้องการจะให้เงินในบัญชีของเขาร่อยหรอลงอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกคนก็ทำเพื่อให้อ่าผลประโยชน์ของตัวเองงอกเงยกันทั้งนั้นแต่อย่างที่บอกละค่ะอะไรที่เริ่มต้นด้วยความประมาทอ่ะพี่เกดว่ามันอาจจะลงเอยด้วยความเสียใจเสมอไม่ว่าเราจะเป็นใครจะมีอำนาจหรือเปล่านะคะขอบเขตศีลธรรมไม่มันมันมันไม่เคยยกเว้นให้ใครเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยพี่เกดก็มองว่าอย่างเรื่องนี้ค่ะมันในสังคมบ้านเราอะตอนนี้มีคนติดติดพวกนี้แบบคือมันง่ายอะมันเข้าถึงมือพี่เกดว่าการส่งเสริมให้มีการบำบัดผู้ที่ติดพนันที่เขายังรู้สึกว่าเขายังมีศักดิ์ศรีได้เนาะอาจจะเป็นอะไรเป็นเป็นเหมือนที่แบบสายเลิกบุหรี่สายเลิกยาเสพติดหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นการให้คำปรึกษาอันเนี้ยก็น่าจะดีนะคะเพราะมันก็อาจจะมีหลายๆคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากกลับใจแต่ใจไม่แข็งพอใจไม่ด้านพอเนี่ยเราจะทำยังไงถ้ามีหน่วยงานเนี่ยค่ะช่วยส่งเสริมการบำบัดได้ก็จะยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องฝากคุณผู้ฟังทุกๆคนเอาไว้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันคลืบคลานเข้ามามันใกล้มากเลยมันง่ายมากเลยแค่แค่ยกมือถือขึ้นมามันวัดใจเราได้แล้วว่า
อืม ค่ะ
อยากลองไหม
อืม
ลองแล้วแบบว่าละเลงไปกับมันไหมแล้วหลงไหลไปกับมันไหมนะคะแล้วเลิกมันได้หรือเปล่าอันเนี้ยมันคือมันอยู่มันอยู่ที่ใจตัวเองล้วนๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องฝากกันเอาไว้นะคะว่ามันไม่เคยให้คุณแล้วก็คำกล่าวพระพุทธองค์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สอนอยู่แล้วว่าการพนันเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดแห่งความหายนะเขาบอกว่าโจรปล้นเนี่ยเรายังเหลือบ้านเหลือที่ดินแต่ถ้าเล่นการพนันไฟไหม้ก็ยังเหลือที่ดิน
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเล่นการพนันไม่เหลือเลยแม้แต่เสื้อผ้าสักชิ้นเดียวก็มีมาแล้วบางคนเนี่ยก็ถึงกับขั้นแบบต้องพลีกายอะค่ะขายตัวเพื่อที่จะแบบหาเงินมาชดใช้พี่เกดเคยเห็นมาแล้วนะคะดังนั้นแล้วเอ่อ
อืม ค่ะ
การพนันเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยความอยากแต่มันอาจจะจบด้วยความพัง
ค่ะ
มันไม่ใช่พังแค่ทรัพย์สินของเราครอบครัวของเราแต่มันกัดกร่อนศีลธรรมในใจของตัวเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอยากฝากถึงทุกคนให้รู้เท่าทันรู้เท่าทันใจตัวเองรู้เท่าทันกิเลสของตัวเองใช้สติเป็นอาวุธนะคะในการดำเนินชีวิตแล้วพี่เกดบอกได้เลยว่าทุกๆคนเนี่ยค่ะก้าวข้ามผ่านได้ก็คือเสริมเพิ่มเติมเนาะฝึกใจของตัวเองให้แกร่งแล้วก็ขอให้ทุกใจทุกดวงของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพ้นจากอำนาจของโลภะโทสะโมหะนะคะ
ค่ะ
จัดการใจตัวเองให้ได้เก่งๆเนาะ